โอ้ รถยางระเบิดนะครับ
รถดีนะรถนี้ไม่ ชนเอาใช่ไหมเนี่ยมันเบี่ยงออก
นี่ครับเส้น กาญจนาภิเษกเป็นเชฟโรเลต ยางแตกด้านหน้าซ้าย แล้วก็มีควันข้างหน้านะครับไฟไหม้หรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวไปดูโอ้โหดูควัน เผาขยะหรือไฟไหม้อะไรไม่รู้นะครับ ไฟไหม้อะไรหรือเปล่าทำไมควันดำปึ๊ดขนาดนั้น
ขยะ
โอ้ ไหม้โรงงานมั้งน่ะ ขยะอะไรมันเยอะควันเยอะขนาดนั้น เออจริงๆนะ ไม่บ้านอะไรยังไง หมู่บ้านหรือเปล่า เดี๋ยวเดี๋ยวไปดู ใกล้ๆก่อนเราจะให้ดูว่ามันไหม้อะไร เหมือนไหม้บ้านคนนะเป็นหมู่บ้านนั่นน่ะ โอ้ ไม่ใช่แล้ว ไหม้หมู่บ้าน ไฟไหม้ครับน่าจะไฟไหม้จริงๆเลยถ้าเผาขยะไม่น่าเยอะขนาดนั้นดู นู่นครับ ไหม้โรงงานนะมั้งเนี่ย ไฟไหม้ อยู่ตรงเส้น กาญจนาภิเษกครับ